กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ได้ดำเนินการโครงการจ้างงานประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ว่างงานจำนวน 32,718 อัตรา ให้มีงานทำ และให้ได้รับการพัฒนาทักษะในด้านต่างๆ โดยมีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เป็นหนึ่งในสถาบันอุดมศึกษาจ้างงานประชาชนจำนวน 2,963 อัตรา และอุทยานวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ได้ร่วมเป็นหนึ่งในหน่วยงานจ้างงานประชาชนจำนวน 200 อัตรา ภายใต้โครงการอว.สร้างงาน
ในส่วนที่ 1 นั้นเป็นรูปแบบของการทำงานที่อุทยานวิทยาศาสตร์เอง ในส่วนที่ 2 นั้นจะเป็นส่วนของการที่เราเรียกว่าเป็นตัวแทนของทางอุทยานวิทยาศาสตร์ ในการไปทำงานร่วมกับทางภาคเอกชน อนาคตอันใกล้เนี่ยก็อาจจะได้มีการมาทำงานร่วมกันอีก ในรูปแบบของการมาทำงานที่ทางอุทยานวิทยาศาสตร์เองนะครับเพื่อต่อยอดด้านนวัตกรรม
ครับผมเนื่องจากที่ผมเป็นนักศึกษาจบใหม่ การได้เข้ามาทำงานในตำแหน่งนี้ทำให้ผมได้เปิดประสบการณ์ได้รับความรู้ใหม่ๆเกี่ยวกับด้านอาหาร เพราะว่าส่วนตัวผมแล้วเนี่ยไม่ได้จบด้านอาหารโดยตรง ซึ่งผมคิดว่าเป็นประโยชน์กับผมอย่างมาก ผมสามารถนำไปต่อยอดต่อได้ในธุรกิจส่วนตัวในอนาคตครับผม
ผมก็ได้รับหน้าที่มาช่วยดูแลโครงการที่จะช่วยผลักดันผู้ประกอบการที่เกี่ยวข้องกับนวัตกรรมครับผม การได้เข้าโครงการนี้ครับผมก็ได้ประโยชน์ต่างๆ มากมายทั้งประสบการณ์การทำงานครับผมได้พบเพื่อนๆใหม่ๆที่ทำงานด้วยกันได้ประสบการณ์ใหม่ๆ และก็ได้connection ที่สามารถนำไปใช้ในอนาคตได้ครับผม
ขอบคุณกระทรวงอวที่มีโครงการอวสร้างงานทำให้ได้พัฒนาทักษะความรู้เพื่อใช้ต่อยอดในอนาคตได้ค่ะ
โครงการจ้างงานประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตการณ์โควิด -19 หรืออว.สร้างงานนี้ เป็นโครงการที่สามารถช่วยเหลือประชาชนที่ว่างงานให้มีงานทำ และทำให้ได้รับการพัฒนาทักษะในด้านต่างๆ เพื่อส่งเสริมการบูรณาการทักษะความรู้ให้สอดคล้องกับเทคโนโลยีและนวัตกรรม สามารถต่อยอดการทำงานในอนาคตได้ ไม่ว่าจะการทำงานกับภาคเอกชน หน่วยงานภาครัฐ หรือการสร้างธุรกิจเป็นของตัวเอง อีกทั้งยังเป็นกลไกสำคัญที่ผลักดันให้เศรษฐกิจไทยก้าวต่อไปอย่างมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน